นะครับผมสวัสดีเพื่อนช่างที่เป็น FC นะครับแล้วผมแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับ ช่างกบจะพามาซ่อม บอร์ดเครื่องซักผ้าเป็นของ LG นะครับเป็นรุ่นธรรมดานะครับเป็นรุ่นธรรมดานะครับผม วันนี้ก็ทั้งวันเลยนะครับ ทั้งวันเลย นะครับอาจจะรกๆนิดนึงนะครับ3บอร์ด4บอร์ด5บอร์ดนะครับผมได้ไปบอร์ดหนึ่งนะครับได้บอร์ดเดียว ตั้งแต่2 โมงเช้านะครับ2 โมงเช้า จนตอนนี้ก็ประมาณ3 ทุ่มนะครับ <laughs> นี่บอร์ดที่5บอร์ดที่5เล่นกันแบบโอ้โหตั้งแต่เช้าเลยนะครับ <coughs> พรุ่งนี้ก็ไม่ได้ก็ต้องทำต่อนะครับผม ทำทั้งวันเลยครับไม่ได้ นั่ง นะครับผมไม่ใช่ไม่ได้นั่งไม่ได้พักเลยนะครับ มาดูกันว่าบอร์ดนี้อาการอะไรนะครับ ลูกค้าบอก ว่าเปิดไม่ติดนะครับเปิดไม่ติดรุ่นนี้ถือว่าทนมากเลยนะครับ นานด้วยรุ่นนี้นะครับ ไม่ต่ำกว่า10 กว่าปีนะครับผม10 กว่าปีมีบอร์ดหนึ่งนะครับตัวนี้นี่คล้ายๆกันเลย อันนี้ก็ทำยังไม่ได้เลย นะครับแต่ตัวนี้ เพิ่งเอามาทำเพิ่งเอามานะครับ มา เมื่อเช้านี้นะครับมาเมื่อเช้านี้ก็จัดการเลยนะครับพอดี แต่ตัวนี้ยังทำไม่เสร็จอันนี้อาการ เปิดติดนะครับเปิดติดขึ้นมาแต่ก็ดับเปิดติดขึ้นมาแต่ก็ดับนะครับยังทำไม่ได้เลย นะครับพรุ่งนี้ก็ต้องต่อ เพราะว่า มันมืดแล้วมันทำยากหน่อยนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นชิปพวกนี้นะครับก็เลยต้องทำตอนเช้าอาการที่หนักๆนะครับ ทำตอนกลางวันนะครับทำตอนกลางวันมัน จะสว่างเห็นง่ายนะครับเวลาเราดูวงจรบางทีมันขาดมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็ทำไม่จบอันนี้ นะครับอันนี้บอร์ดนี้เอาไว้นี้ก่อนเดี๋ยวไปดูบอร์ดตัวนี้นะครับที่อาจจะเผื่อมันง่ายเผื่อมันไม่ยากนะครับก็เลยทำกลางคืนดู เปิดเครื่องปุ๊บ กด ครับกดไม่ติดอันนี้เป็นบอร์ดที่ใช้กับ เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับนี่เปิดไม่ติดเลยนะครับกดปุ่มเปิดก็ไม่ติดนะนี่ครับเป็นหลุมๆเลยนะครับเขาจะเจาะแบบนี้นะครับใส่เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ ลูกค้าก็มาแปลงคืน เป็น เครื่องซักผ้า <coughs> ใช้ส่วนตัวนะครับ ก็มีใส่ ปุ่ม2ปุ่มนะครับเพิ่ม ส่วนมากปุ่มนี้เปิดใช่ป่ะปุ่มนี้ก็สตาร์ทแค่นี้ปุ่มอื่นไม่ต้องใส่ อันนี้ปุ่มนี้น่าจะเป็น อะไรอะ เลือก อะไรระดับน้ำหรือเปล่าหรือยังไง จำไม่ได้นะครับ สองปุ่มนี้สำคัญนะครับจริงๆก็กดแค่เปิดแล้วก็กดสตาร์ทแค่นั้นแหละครับไม่มีอะไรอีกนะครับ ปุ่มอย่างอื่นก็ไม่ได้สำคัญอะไรนะครับผม กดไม่ได้ ถ้าเป็นรุ่นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับที่เขาเจาะมาแล้วมันจะง่ายมันจะสะดวกในการเช็คก็คือยังไง สามารถเอา ถ้าเป็นรุ่นพวกที่ยังไม่ได้เจาะนะครับยังไงเราก็ต้องผ่าบอร์ดนะครับยังไงเราก็ต้องผ่าบอร์ด เราผ่าบอร์ดออกมาก่อนเหมือนกับตัวนี้นะครับ หินเจียนะครับหินเจียเป็น แผ่นเขาเรียกว่าแผ่นตัดเหล็กเหรอแผ่นอะไร บางๆนี่ช่างกบผ่า ใช้เมจิกมาร์กนะครับ mark ไปก่อนนะครับ mark ว่าเราจะผ่าตรงไหนมันจะได้ตรงนะครับ ผ่าบอร์ดทุกรุ่นช่างกบก็จะผ่าหมดบอร์ดรุ่นไหนที่มันบางๆมันแบบว่าเขาเรียกว่ามันงัดง่ายมันแกะง่ายอย่างเงี้ยช่างกบก็งัดแกะ แกะอย่างงี้แต่มันชอบแตกไงมันชอบแตกก็เลยไม่ค่อยทำนะครับ ชอบแตกมันไม่สวยนะครับแต่ผ่าอย่างงี้ก็ ติดสวยงามเลยนะครับ <coughs> เหมือนเดิม มาดูกันอันนี้ง่ายเลยนะครับง่ายต่อการเช็คเลย ผมก็จะแกะไอตัวที่เขาปิดไว้นะครับโอ้ ติดมาหมดเลยนะครับ หลุดหมดเลย มาดูกันนะครับ ลายมันรู้สึกว่ามันจะเป็นสนิมนะครับนี่ ลายเป็นสนิมมาก นะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับเผื่อปุ่มมันเสียเรายังไม่ต้องเช็คปุ่มก็ได้ เปิดขึ้นมาปุ๊บ เราก็ใช้ไอตัว ปากคีบหรืออะไรก็ได้นะครับที่เป็นแผ่นเหล็กที่เป็นเหล็กนะครับ แตะเลยนะครับ บางทีใส่รองเท้าด้วยนะครับเวลาทำเพราะว่าเผื่อไฟมันรั่วบางทีเคยเจอนะครับ เดี๋ยวหาก่อนอยู่ไหนวะเนี่ย อะไรเนี่ย อยู่ตรงไหนเอ่ยไอตัว อ๋ออยู่นี่ครับรกอาจจะรกนิดนึงนะครับ เพราะว่าทำงานยังไม่ได้เคลียร์นะครับจริงๆ ถ้าทำเสร็จก็จะเคลียร์นะกวาด จริงๆกวาดตอนเช้าครับผมก็เอากองไว้อย่างนี้แหละครับผม แล้วก็แตะอย่างนี้เลยครับ เปิดแล้วนะไฟปุ๊บแตะอย่างนี้ปุ๊บ อ้าวไม่ติด ไม่ปิ้งปิ้งปิ้งมันจะติ้งติ้งติ้งขึ้นมาใช่ไหมล่ะนี่เงียบเลย เงียบกริบเลยนะครับ เงียบๆอย่างนี้นะครับ อาจจะเกี่ยวกับ ลายวงจรขาดหรือว่าเกี่ยวกับ คือง่ายๆก่อนอื่นเราก็ต้องไล่ลายวงจรก่อนนะครับไล่ลายวงจรก่อนว่า ลายวงจรมันขาดตรงไหนนะครับไล่ไปถึงลายวงจรมันจะมาถึง แพรพวกนี้นะครับมันจะมาตรงแพรพวกนี้นะครับผม เราก็ไล่ดูเดี๋ยวขอปิดก่อนเดี๋ยวไฟดูด พอปิดปุ๊บมาเช็คปุ่มก่อนนะครับว่าปุ่มมันเสียไหม นะครับก่อนอื่น ถ้าปุ่มเสียอาจจะปุ่มเสียด้วยลายขาดด้วยอาจจะ เจอแจ็คพอตสองเท่า สองอย่างนะครับ ก็บอกไม่ถูก อันนี้ก่อนนะ zero โอห์มก่อนนะครับให้มัน โอเคก่อนมิเตอร์นะครับแล้วค่อยมาใช้กันอันนี้เปิดก่อนนะครับ โอเค นะครับ กดปุ่มนะครับกดปุ่มแล้วก็กดเลยนะครับมิเตอร์มันจะขึ้นเองนะครับวิธีเช็คก็ง่ายๆไม่ยุ่งยาก นี่ให้กดไปแล้วนี่ครับ แต่ว่าไอ้มิเตอร์มันไม่ขึ้นนะครับนี่มันต้องขึ้นอย่างนี้ ปึ๊บแสดงว่าปุ่มก็เสียแต่ว่าเรากดอย่างนี้ มันก็ไม่ติดมันยังไม่ติดเหมือนเดิมถ้าปุ่มเสียจริงถ้าปุ่มเสียด้วยแล้วลายวงจรไม่ขาดมันต้องติดถ้าเราแตะอย่างนี้ใช่ไหมล่ะแตะอย่างนี้ ตัวนี้ลายวงจรมันน่าจะมีปัญหาด้วยเดี๋ยว เอาไงดี หรือลายมันมีอะไรรู้สึกทองแดงมัน แปลกๆนะเนี่ยให้ดูครับ เหมือนหรือมันจะหลุด ก็บอกไม่ถูกนะครับ โอ้มีรอยขูดด้วย ลายทองแดงมันเหลืองมันแบบว่า เหมือนเป็นสนิมนะครับเหมือนเป็นสนิมเดี๋ยวช่างกบจะ ผ่าในส่วนนี้ดีกว่าเนาะ ผ่าในส่วนนี้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับผม ขอตัดคลิป stop วิดีโอก่อนนะครับเสียงมันดังนะครับผมโอเคครับ ผ่าไปแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับอย่ามือเวลาผ่านะบางทีก็ใช้มีดนะครับแต่มีดมันช้านะครับหรือว่าหัวแรง แต่ช่างกบไม่ชอบใช้ปลายหัวแรงเพราะว่าปลายหัวแรงมัน เสียง่ายนะครับก็เลยใช้ ตัว หินเจียนะครับ ใบตัดเหล็กใบตัดเหล็ก ใบอะไรเขาเรียกนะครับ นี่ผ่าลงมาก็เราก็พยายามมือเบาๆ เราผ่าค่อยๆ ผ่ามาคือให้มันจะเห็นตรงร่อง นี่มันจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าเรารู้จังหวะเรารู้ว่ามันถึงเนื้อไอ้ตรงซิลิโคนหรือยังนี่มันจะเห็นมองเห็นตัวซิลิโคนนะครับ มองเห็นซิลิโคนนะครับ แล้วก็ค่อยงัดแงะแงะนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันง่ายนะครับผม ช่างกบก็ใช้บางที มือใหม่มันบางทีก็กลัวนะแต่ก่อนช่างกบก็กลัวเหมือนกัน เรารู้วิธีว่าเวลาผ่าแล้วให้มัน ผ่าแล้วค่อยๆแงะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันแตกมันจะได้สวยอย่างเงี้ยครับ มันจะไม่โดนลายวงจรนะครับบางทีมันโดนนิดเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับมันเป็นร่อง แต่ว่า มันก็ไม่ถึงกับว่าไอ้ลายวงจรมันขาดนะครับผม หรือท่านไหนคนไหนเพื่อนช่างคนไหนมีวิธีดีกว่านี้ก็ได้นะครับ ไม่ได้ว่ากันอันนี้สำหรับเป็นวิธีของช่างกบนะครับที่ทำมานานแล้วนะครับแต่ก็ไม่เจอเคยเจอครั้งหนึ่งนะครับที่ว่า ไปโดน CPU นะครับเราต้องรู้ด้วยว่าไอ้บอร์ดตัวนั้น CPU มันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงกลางหรืออยู่ตรงขอบ ไอ้ตัวนี้ไม่มีนะครับฝั่งนี้มันจะมีอยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้แล้วก็ IC มี2ตัวตัวนี้กับตัวนี้นี่ตรงนี้นะครับ นี่ครับนี่ CPU แล้วก็อีกฝั่งนี้จะเป็น IC คำสั่ง IC ไม่ใช่ IC คำสั่งนะครับ IC เขาเรียกอะไรอะนะครับ ผ่าแล้วนะครับมันจะมี IC CPU แล้วก็ CMOS นะครับผม ตัวเล็กๆนะครับ อะไรอะ UN 2003 นะครับรับคำสั่งจาก CPU ดูก่อนลายมันขาดไหมเอ่ย โห หมุนเอเล่เลยนะ มันเป็นแบบเหมือนขี้เกลือนะครับ แบบว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันขี้เกลือมันเป็น เขียวๆมันลอกนะครับมันลอก เดี๋ยวต้องขูดออกก่อนครับ บางทีเราขูดอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าขูดอย่างนี้แล้วก็ใช้ไอ้ เรียกว่าน้ำไอ้ตัวเคลือบนะครับ น้ำยาเคลือบบอร์ดมาเคลือบ ขูดแล้วเราก็เคลือบก็ได้นะครับเราลอก ไอ้ตัวลายปริ้นลอกตัวเคลือบลายปริ้นออกดู มันเป็นสนิมไงช่างกบก็เลงไปจุดนี้เลยนะครับปกติก็ต้องผ่าหมดอ่ะผ่าหมดเลยพอดีขูดแกะแล้วรู้สึกมันเหมือนสนิมถ้าเกิดว่ามันไม่ขาดตรงนี้นะครับ ช่างกบก็ได้ผ่าบอร์ดแล้วไล่ดูนะครับไล่ทีละจุด จริงๆเห็นมันเหมือนมีสนิมมีอะไรเขียวๆตรงนี้นะครับ ก็เลยผ่าดูนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ขาดตรงนี้นะครับเราก็ไปไล่ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ไงเห็นแล้วครับ เดี๋ยว โอ้โหแดนอะไรเนี่ย กลางคืน ฉลองใกล้ออกพรรษาหรือเปล่าเนี่ย มันสกปรกมาก นี่ไงครับ ช่างกบขูดออก มันลายมันเป็นแบบลอกๆมันเป็นแบบ นี่ครับ ให้ดู ไหมครับช่างกบก็เลยขูดออกนี่ มันเป็นแบบขี้เกลือเป็นสนิมอะไรไม่รู้ตรงนี้เนี่ย ขูดแล้วเราก็จะเคลือบทำการเคลือบใหม่ จะต่อมันน่าจะขาดตรงนี้แหละอ่ะ มาดูกันต่อไปว่าติดไหมเอ่ยนะครับ ยังไม่ต้องต่อเดี๋ยว เอาแบบเปิดก่อนนะครับ ทำการ เสียบปลั๊กแล้วก็ลองเอา อันนี้จิ้มดูนะครับ เพราะว่า ถ้ามันไม่ขาดก็ ไล่ก่อนค่อยมาต่อก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวก็เผื่อมันเสีย CPU เราก็ไม่ได้ทำอยู่แล้ว ต้องคืนอ้าวติดนี่หว่านี่ไง เอ้าติดขึ้นมาแล้ว ปิดดูก่อนปิดดูก่อน ปิดครับแตะเลยนะสองแผ่นตรงนี้แตะกันเลย โอเคเนี่ยเห็นไหมปิดได้เปิดได้โอเคครับ โอ้ย เกือบจะได้ผ่าบอร์ดนะครับผ่าบอร์ดแล้วก็ไล่วงจรนะครับ อันนี้ไล่ ตัวนั้นไล่ยังไม่จบเลย นึกว่ามันขาดไงมันเปิดติด อ๋อเปิดติดแต่กดสตาร์ทไม่ได้นะครับตัวนั้นนะเปิดติดแต่กดสตาร์ทไม่ได้นะครับก็ไล่ลายวงจรแบบนี้แหละครับ ไล่แล้วมันขูดขูดดูเผื่อต้นไอ้ฝั่งไหนนะครับ ลายวงจรตัวไหนมันเป็นสนิมมันจะลอกออกมานะครับเราก็ต่อลองกดลองทำดูนะครับ เพราะว่า มันบอร์ดมันนานแล้วมันมีความชื้นนะครับในซิลิโคนตัวนี้นะครับทำให้เกิด สนิมขนาด เอาตัวนี้เคลือบมันยังเกิดสนิมนะครับ เกิดไม่ใช่สนิมเป็นขี้เกลือเป็นเหมือนมันลอกยังไงไม่รู้นะครับก็บอกไม่ถูกนะครับมันเกิดคราบ แบบเขียวๆไอตัวเขาเรียกว่า น้ำยา เคลือบบอร์ดเนี่ยมันหลุดมันเป็นคราบแล้วมันทำให้ข้างในเป็นสนิมนะครับลายวงจรมันบาง แล้วก็ ขาดแผ่นลายวงจรมันขาดนะครับ บางทีปุ่มเสียด้วยนะครับปุ่มเสียด้วยนะครับผม เดี๋ยวหาปุ่มใหม่ไม่มีหาปุ่มมือสอง หาปุ่มใส่ก่อนนะครับ ไม่มีปุ่ม จะเอาปุ่มที่ไหนเนาะ ปุ่มก็หมดแล้ว เดี๋ยว ก็เดี๋ยวปุ่มนี่ค่อยหามา อีกทีนึงแล้วกันนะครับ เอาง่ายๆว่า ทำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเอาจิ้มจิ้มเอาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้เช้าค่อยหาปุ่มไม่รู้อยู่ไหนเดี๋ยว ลองก่อนว่ามันใช้งานได้ไหมนะครับ เผื่อบางทีมัน ขึ้นมาแล้วมันใช้ไม่ได้นะครับ ใส่ตัวเซ็นเซอร์ก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เซอร์ก็ตรงนี้ มาฝั่งนี้ดีกว่า มาฝั่งนี้ดีกว่านะครับเอา ถอดปลั๊ก ทำไมเนาะ อ่ะนะครับผมก็ลุยกันเลย <laughs> จิ้มเหมือนเดิมครับ ติดยังติดไปแล้วนะครับ เปิด นะครับ ตริง ได้อยู่นะครับไม่ขึ้น Error เป็น PE นะครับถ้าไม่ใส่เซ็นเซอร์ตัวนี้จะขึ้น PE นะครับ PE เดี๋ยวปิดก่อน เดี๋ยวใส่ให้ครบก่อนเนาะ เอา อะไรเอาหลอดไฟ มาใส่หลายๆให้ครบก่อน วาล์วน้ำก่อนนะครับ มอเตอร์หรือวาล์วน้ำ อันตรายนะครับพวกนี้มันจะเป็นไฟ220ก็ใส่ให้ห่างๆตัวเรานะครับสำหรับ test เฉยๆนะครับ สำหรับ test เฉยๆนะครับเอาเป็นมอเตอร์หมุนซ้ายมอเตอร์หมุนขวา ก็มาเปิดดูนะครับ คือใช้ได้ปกติ นะครับผม นะครับผม แต่ว่าก่อนหน้านั้นลูกค้าบอกว่ามันก็ใช้ได้ปกติแหละครับเดี๋ยวคงต้องตอนเช้าก็จะเทสกับบอร์ด ไอ กับเครื่องซักผ้าอีกทีหนึ่งมีเครื่องซักผ้าข้างนอกนะครับสามารถ ใช้กับบอร์ดนี้นะครับของ LG นะครับ เปิดติดได้เดี๋ยวจะหาปุ่ม แล้วก็ test กับบอร์ดว่ามันทำงานได้ไหมนะครับ test กับเครื่องไม่ใช่ test กับบอร์ดนะครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็คงต้องจบคลิปนะครับคลิปนี้อาจจะ พอได้ความรู้เล็กๆน้อยๆครับไม่มากนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กับช่างกบนะครับผม ก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ ฝากไว้แค่นี้แหละครับนะครับผม ไม่มีอะไรมากนะครับแค่เช็คลายวงจรมัน ขาดนิดหน่อยนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับผม